บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมสัพพพุทธานัง อุปันนานัง มเหสินัง ตัณหังกะโร มหาวีโร เมธังกะโร มหายโส สารนังกะโร โลกะหิโต ทีปังกะโร ชุตินทะโร โกธัญโญชนะปาโมโขมังคะโร ปุริสาสโภ สุมโน สุมโน ธีโร เรวโต รติวัฑฒโน โสภีโต คุณสัมปันโน อโนมาทาสีชนุตตโม ปทุโมโลกปัจโชโต นาระโท วรสารถี ปทุมุตตโร สัตตสาโร สุเมโท อัปปติปุคโล สุชาโต สัพพะโลกโค ปิยทัสสีนาราสโภ อัฏฐาทัสสีการุณิโก ธัมมทัสสีตโมนุโท สิทธัตโธ อสโมโลเกติโสจาวทตังวโรปุสโสจาวรโทพุทโธ วิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัพพหิโตสถาเวสสโภสุขทายโกกโกสันโธสัทธวาโหโกนาคมโนลนัชโหกัสสโภสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงหโวเตสาหังเสียสาปาเทวันทามิปุริสุตตเมวัจสามนัสาเจวะ วันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนธาเนขมเนจาปิสัพพทา